จากขับวินมอเตอร์ไซค์นะคะ มาสร้างเงินล้านจากออนไลน์ได้ยังไง โอ้โห วันนี้นะนิดหน่อยมีลูกศิษย์ตั้งแต่เรียนคอร์ส mindset แรกของนิดหน่อยเลยอ่ะนั่นคือคอร์สเจอตัวคุณที่ใช่นั้น ตอนนั้นนะถ้าใครเคยลงคอร์สนั้นนะ จะเห็นเลยว่าเขายังพิมพ์คอมเมนต์อยู่เลยว่าเขาตอนนี้เขาทำอะไรอยู่เกือบ 3 ปี วันนี้ผ่านมาเขามาหานิดหน่อย มาเรียนนิดหน่อยที่บ้านขับ BM ป้ายแดงมาเลย สร้างเงินล้านจากออนไลน์ทำยังไงอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้บิ๊กเล่าให้ฟังว่า จากวันนั้นสู่วันนี้นี่ยังไงบ้าง
จากที่เจอพี่นิดหน่อยวันนั้นนะก็ทำให้รู้จักว่าตัวเองอ่ะคือใคร
อืม
และมีจุดเด่นอะไรและถนัดอะไร
อืม
แล้วเราเอาตรงนั้นอ่ะสิ่งที่เรามีอ่ะออกมาเริ่มสร้างแล้วก็เริ่มมาทำแบบว่าเปิดคอร์สเรียนนู่นนี่นั่นอ่ะ
ตอนแรกเริ่มจากเปิดคอร์สเรียนก่อนใช่ไหม
เปิดคอร์สเรียนแล้วเปิดที่จ่ายเท่าไหร่ก็ได้ขั้นต่ำ99 บาท
จริงเหรอ
จริงตอนนั้น
นี่สมัย 3 ปีที่แล้วนะ
ใช่แล้วเปิดทำ Facebook กลุ่มปิดอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จ่ายเท่าไหร่ก็ได้999 บาทก็เอ้ยมันมีคนสนใจเอ้ยเราขายได้นะ
อืม อืม ไม่แล้วตอนนั้นอายุเท่าไหร่เอง
ตอนนั้น22
อืม
แล้วมันก็ขายได้มาเรื่อยๆแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนก็ได้ความรู้จากเราด้วยแล้วเราก็สามารถเอาความรู้สิ่งที่เรามีช่วยคนได้ทั้งประเทศตอนนั้นมันทำให้รู้เลยว่าเราอยู่ที่ไหนอ่ะเราก็สามารถช่วยเหลือผู้คนได้กับความรู้ที่เรามีและความรู้ที่เรามีนั่นแหละเราก็ถ่ายทอดให้ผู้คนได้
อืม ใช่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  แล้วทุกวันนี้โหเขาขายของออนไลน์ทำหลายขามากใช่ไหมทำขายนั้นได้ขายนี้ได้มีคอร์สด้วยมีสัมมนาด้วยนี่หน่อยถึงบอกว่าอายุไม่เกี่ยวเลยนะและสิ่งที่คุณเคยทำมาก่อนก็ไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณเป็นอะไรทุกอาชีพมีเกียรติเท่ากันแต่สำคัญของมันคือคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและผู้คนได้วันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยบิ๊กน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายคนที่เขารู้สึกว่าเขาจะทำได้ไหมสงสัยในตัวเองวันนี้เนี่ยลูกศิษย์ที่เป็นหลักฐานว่าเขาทำได้แล้วเขาทำให้เห็นจริงๆวันนี้มาเป็นคนใหม่อีกแบบนึงไม่ใช่เด็กคนนั้นในตอนนั้นเรียนอะไรนะคะเจอตัวคุณที่ใช่
ใช่ ใช่ อืม ใช่ เออ ใช่ยังตอนนั้นยังขายลูกชิ้นทอดอยู่เลยขับวินขายลูกชิ้นทอดอยู่เลย
เขาพิมพ์มาในนั้นเลยแล้วตอนนั้นเราก็ทำอะไรได้บ้างอ่ะเราก็คุยกันในนั้นแล้ววันนี้โหภูมิใจในตัวบิ๊กมากแล้วก็
ใช่ อืม ซึ่งมันเร็วมากนะออนไลน์
ใช่เร็วมาก
แล้วตอนนั้นอะช่วงโควิดพอดีใช่ไหมล่ะพอเป็นช่วงโควิดปุ๊บแล้วบิ๊กไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ได้ลองเอาความรู้จากที่พี่นิดหน่อยมาเอามาทำบนออนไลน์แล้วมันก็ได้หลังจากนั้นอะไม่ไปทำงานประจำอีกเลย
<laughs> เพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกอย่างน้อยๆถ้าคุณเห็นว่าเฮ้ยเขาทำได้แปลว่าเราก็ทำได้ดีกว่าเขาเริ่มจุดเริ่มต้นเขาไม่ได้ต่างจากเราอะไรมากมายถ้าคุณเอาจริงในวันนี้ทำไมคุณจะทำไม่ได้ขอแค่อย่างน้อยๆอ่ะคุณหาสิ่งที่ตัวเองชอบให้เจอหาตัวเองให้เจอแกะรอยเอาจุดแข็งของตัวเองขึ้นมาแล้วสร้างมันเป็นอาชีพนี่ตามบิดที่ไหนเผื่อเขาไม่เชื่อ success จริงเปล่าอ่ะ
เพจ Bit Inspire Creator ครับ
โอเคแล้ว
และอีกอย่างตอนพี่วินเริ่มต้นพี่นิดหน่อยบิ๊กเริ่มต้นด้วยเงิน 1,800 ด้วยนะ
ฮะจริงเหรอ
ตอนนั้นอ่ะ อืม
โอ้โหสุดยอดว่ะนั่นแหละถ้าใครที่แบบว่าอยากไปตามเขาไปเห็นความสำเร็จก็ไปตามได้ที่นั่นถ้าใครสนใจคอร์สเจอตัวคนที่ใช่นะคะก็ทักไลน์แอดได้เดี๋ยวนี่หน่อยขึ้นให้ด้านหลังเลยถ้าอยากไปดูเขาอยากไปเรียนรู้จากเขาเรียนไปเลยนี่หน่อยยินดีที่จะเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณบิ๊กมาก
ครับผมขอบคุณครับแค่เจอตัวเองก็จบแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ